ฝึกอ่าน พูดตามแม่
ฝึก
ฝึกอ่าน
อ่าน
บทที่สาม
บทที่สาม
ดรุณศึกษา
ศึกษา
ดรุณศึกษา
รุนศึกษา
โอเค บทที่สาม
บทที่สาม
อักษรกลาง
อักษรกลาง
ประสมกับ
ผสมกับ
สระเสียงสั้น
สระเสียงสั้น
อีกสี่ตัว
อีกสี่ตัว
รูปสระ
ลูกสระ
ไอไม้ม้วน
ไอไม้หมอน
ไอไม้มลาย
ไอไม้เวลาย
สระเอา
สระเอา
สระอำ
สระอำ
เสียงสระ
เสียงสระ
ไอ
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 เอา
เอา
อำ
อำ
โอเคนะ จอไอใจ
ใจใจ
อเอาเอา
เอาเอาเอา
ตออำตำ
ตอนตำ
ปอไอไป
พอไอไป
จออำจำ
จอมจำ
กอเอาเกา
ก็เอากับ
ดออำดำ
ทอมดำ
ดอไอได
รอไอได
ปอไอไป
พอไอไป
ตอเอาเตา
ทอเต่า
บอไอใบ
บอไอใบ
กออำกำ
กามกำ
ตอไอไต
ตอยใจ
บอเอาเบา
มอเบา
กอไอไก
กอยไก่
จอเอาเจา
ชอเจ้า
ดีใจ
ดีใจ
ดออีดี
โดยดี
จอไอใจ
ใจใจ
ดีใจ
ดีใจ
จำปี
จำปี
จออำจำ
ชอมจำพออีบี
ปออีปี จำปี
จำปี
มองไปทางไหน มองตรงจอสิลูก อเอาเอา
เอา
ปอไอไป
เอาไป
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 จอไอใจ
ใจใจ
ดออีดี
โดยดี
ใจดี
ใจดี
จออำจำ
จำจำ
ปออาปา
พอปา
จำปา
จำปา
ตออาตา
ตาตา
ดออำดำ
ดอมดำ
ตาดำ
ตาดำ
ตาดำอยู่ไหนหันไปมอง ตาดำ
ตาดำ
ครับ จออำจำ
จอจำจอใจ
จอไอใจ เอาก้ามมองที่ลูกศรเนี่ย เห็นไหม จออำจำ
จอจำ
จอไอใจ
จอใจ
จำใจ
จำใจ
ดอไอได
ลอยได้
ดอไอได
ลอยได้
ไดได
ลอยได้
บอเอาเบา
ดอเบา
จอไอใจ
จอใจ
เบาใจ
เข้าใจ
จอไอใจ
จอใจ
ดออำดำ
ดอดำ
ใจดำ
ใจดำ
จออำจำ
จอจำ
ปอไอไป
ลอยไป
จำไป
จำไป
บอเอาเบา
พอเบา
บอเอาเบา
ปอเบา
เบาเบา
เบาเบา
มาก ต่อไป บอไอใบ
ปอไป
จออำจำ
จำจำพอปา
ปออาปา ใบจำปา
ไปจำปา
ใบจำปา
ไปจำปา
ใบ
ไป
ใบ
ใบ
จำปา
จำปา
ใบจำปา
ไปจำปา
โอเค เก่งมากครับ ตออาตา
ทอตา
กอเอแก
ตอแก่
ดออีดี
นอดี
จอไอใจ
จอยใจ
ตาแกดีใจ
ตอแก่ดีใจ
ตออาตา
ตอตา
กอเอแก
กอยแก่
ดออีดี
ตออีดี
ดออีดี
ตออีดี
จอไอใจ
จอยใจ
ตาแกดีใจ
ตาแก่ดีใจ
เก่งมากครับ ปอไอไป
พลอยไป
ดออูดู
โลลู
บอไอใบ
บอยไป
ดออีดี
โลอีดี
กออากา
กอากา
ไปดู
ไปดู
ใบดีกา
ไปดีกา
บอไอใบ
พลอยไป
จออำจำ
แม่ขา
ครับ บอไอใบ
พลอยไป
จออำจำ
จำจำ
ปออีปี
พลอยปี
ใบจำปี
ไปจำปี
ออาอา
แม่ขา
จะจบแล้ว จะจบแล้ว Orca อัดวิดีโอเห็นไหมเนี่ย ออาอา
อาอาอา
กอเอแก
จอยแก่
จอไอใจ
จอยใจ
ดออีดี
โดยดี
ตาแก
ตาแก่
ใจดี
ใจดี
ตออีตี
ตอยตี
บอเอาเบา
พอเบา
บอเอาเบา
พอเบา
ตีเบาเบา
ตีเบาเบา
ตออาตา
ตาตา
กอเอแก
แม่
กอเอแก
กอแก่
ปอไอไป
ปอนไป
อเอาเอา
อ้าว
บอไอใบ
พอยไป
จออำจำ
จอจำ
ปออาปา
พอตา
ตาแก
ตาแก่
ไปเอา
ไปเอา
ใบจำปา
ไปจำปา
Very good จบแล้ว